น่อยนะ ผู้หญิงอะ มักทำให้หน้ามืดเว้ย
ขอบใจกูส
ไม่เป็นไร
หวัดดีเดนนี่ เพื่อนๆคุณไปไหนกันน่ะ
เออ คือพวกมันรู้หน้าที่
ดูเหมือนทุกคนทำท่าแปลกๆไปนะคะ
เปล่า
ดี
ก็คงจะแปลกๆนิดหน่อย
<laughs> เหรอ คนในฐานทัพคงจะมีเวลาว่างมากเกินไปละมั้ง
อ่าใช่
ฉันหวังว่าพวกเขาคงไม่คิดว่าเราเนี่ยมีอะไรกันหรอกนะ
โอ้ยไม่หรอกไม่งั้นคงขายหน้าสิจริงไหม
สวัสดี ฉันลืมเครื่องมือว่ะ
ขายหน้าเขาแย่เลยคราวนี้
ใช่ใช่
หวัดดีฮะผมลืมเครื่องมือ
หวัดดี เขาไม่ต้องไปก็ได้นี่
นั่นสิ
ฉันจะไปเที่ยวกับเพื่อนน่ะเพราะงั้น<laughs> เอาไว้พบกันใหม่ก็แล้วกันนะ
ได้ครับ
ลาก่อน
ลาก่อนครับแล้วเจอกัน ไอ้เบื่อ เอเวอลีน เคยดูพระอาทิตย์ตกที่ท่าเรือไหม
เคยสิ
บนท้องฟ้านะ